สวัสดีครับ วันนี้ผมยุทธที่ดินโคราชครับ ได้มีโอกาสนำที่ดินแปลงสวยๆมาเสนอท่านอีกแล้วนะครับผม วันนี้เรามีที่นาครับใกล้ๆถนนวงแหวนรอบเมือง สองเก้าศูนย์ ครับ ตอนเหนือสามครับ เนื้อที่ สิบสอง ไร่ สองงาน เจ็ดสิบหก ตารางวาครับ แปลงนี้อยู่เทศบาลตำบลหนองไข่น้ำครับ อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ ดินดีน้ำดีครับ เราขายถูกๆครับ ไปครับตามผมไปดูกันเลยครับผมวิ่งลงมาจากถนนวงแหวน สองเก้าศูนย์ มาเพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นครับ ก็มาถึงยังที่นาของเราแล้วนะครับ ที่นาของเราจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์เกือบร้อยเมตรนะครับผม ทางเส้นนี้ก็จะออกไปหลังสถานีขนถ่ายสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ครับ ของการรถไฟนะครับที่นาของเราเป็นนาปีนะครับ ไม่มีคลองน้ำผ่าน หรือแหล่งจ่ายน้ำนะครับ ฤดูไหนฝนดีก็ได้ข้าวดีครับ น้ำเยอะๆในส่วนใหญ่จะนาสูงๆอย่างอย่างแปลงนี้ครับจะได้ข้าว ด้านหลังก็จะมองเห็นถนนเส้น สองเก้าศูนย์ นะครับ ห่างจากจากตัวแปลงที่ดินเราก็อยู่ประมาณ หกร้อย เมตรนะครับผม ที่ดินสวยครับ ดินดีครับผม แล้วก็ไม่ไกลจากถนนวงแหวนรอบเมืองครับ ห่างจากสถานีขนถ่ายสินค้าตู้คอนเทนเนอร์อยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรครับผมห่างถนนมิตรภาพอยู่ประมาณ แปด กิโลครับ แล้วห่างตัวเมืองนครราชสีมาอยู่ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรนะครับผม แปลงนี้สวยมากครับ เหมาะแก่การลงทุนนะครับผม เพราะว่าใกล้ถนนวงแหวนรอบเมือง ใกล้สถานีขนถ่ายสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ทางรถไฟ สายตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วอีกอย่างครับ บริเวณนี้ครับที่จะทำการก่อสร้างสถานีท่าเรือบกนะครับ ขนถ่ายสินค้าขนาดใหญ่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เพราะฉะนั้นเหมาะแก่การลงทุนมากๆเลยนะครับ แปลงนี้ครับ ไม่ว่าท่านจะซื้อเพื่อทำการเกษตรหรือจะซื้อเก็บไว้เป็นมรดกลูกหลานหรือจะทำโคกหนองนาโมเดลหรือจะไว้เก็งกำไรนะครับผม แปลงนี้เหมาะมากๆนะครับ ผมขอเสนอเลยครับ มีกำไรแน่นอนครับสำหรับการลงทุน เราขายถูกๆนะครับ เพียงไร่ละ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สอบถามบริเวณนี้ได้ครับ ประมาณ สามแสนห้า ถึง ห้าแสน ครับ แถวนี้นะครับผม แต่ของเราขายถูกสุดๆครับ ทุนท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม โทรมาหาผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง ห้า ครับ ได้ตลอดเวลานะครับ ขอให้ท่านโทรมานัดหมายได้เลยครับผม เราขายตรงจากเจ้าของที่เลยนะครับ ราคานี้แถมสนใจนะครับ ต่อรองได้อีกนะครับผม เพราะว่าเจ้าของก็อยากปล่อยแล้วนะครับผม ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ยินดีให้คำแนะนำให้รายละเอียดและพาชมที่ สนใจโทรมาสอบถามได้นะครับผม ยุทธที่ดินโคราชนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง ห้า ครับ หรือจะโทรมาอีกเบอร์ครับ เป็นเบอร์ของแฟนผมเอง ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ สอง ครับ ชมคลิปผมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องยุทธที่ดินโคราช Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้นายหน้าบ้านๆนะครับ ได้มีโอกาสรับใช้ท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม